ทีฆารตัง หิตายะ
สวัสดีครับอยู่กับ Atom Moza นะครับ
สุขายะ
วันนี้เราอยู่ที่วัดคันธารามนะครับ
สังวัต
หรือวัดทุ่งอ้อนะครับ
ตุ
นี่ วันนี้นะฮะมาทำงานกู้ภัยนะครับมางานการกุศลนะครับ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ก็เนื่องด้วยวัดทุ่งอ้อเนี่ยนะครับเขามี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย
พิธีนะครับมอบโลงนะครับทุกวันที่สิบหก
โลงศพ
ของเดือนนะครับซึ่ง
จำนวน
รอบนี้ฮะมูลนิธิของเราเนี่ยสว่างสำเร็จเนี่ยนะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบโลง
ได้รับ มอบโลงบริจาคด้วยนะครับ
พร้อมกับของบริวาร
ยี่สิบโลงนะครับของเรานะครับก็เพื่อไปทำสาธารณกุศลต่อไปนะครับสำหรับ
ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์เป็นประโยชน์
ศพไร้ญาติเลยหรือว่าผู้ยากไร้นะครับที่ไม่มีปัจจัยในการซื้อโลงนะครับก็สามารถมา
ทั่วไป แก่มหาชน
ขอที่เราได้นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับว่าวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะก็
คนทั้งหลาย ผู้ไร้ญาติ
มาดูครับเขากำลังทำพิธีกันอยู่
คนผู้ยากจน ตลอดจน หนึ่งร้อยแปดสิบโลง
นอกจากหน่วยงานของเราแล้วนะครับ
ในวันนี้
ก็ยังมีอีกหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ
ขอให้ข้าพเจ้า
หน่วยกู้ภัยนะครับ ที่ร่วมรับมอบด้วยกันนะครับ
จงหมดทุกข์
วันนี้นะครับก็
หมดโศก
ถือว่าเป็นวันดีนะฮะวันบุญเลย
หมดโรค
นะครับ
หมดภัย สัพพะเคราะห์
เจ้าก็ดีคุณพระสังฆเจ้าก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีพระพุทธรูปที่ประดิษฐาน
เยอะมาก เยอะมาก ทำไมเยอะขนาดนี้ เยอะมาก เยอะมากครับ เยอะมาก ก็เดี๋ยวมูลนิธิเรา ก็กำลังจะไปรับโลงแล้วนะครับ เอาโลงขึ้นรถ เอาโลงขึ้นรถนะครับ อันนี้ก็หน่วยกู้ภัยของเราก็ได้ครบละยี่สิบนะครับก็เดี๋ยว เราก็ยังไม่ไปครับ เราต้องรอช่วยกู้ภัยอื่นๆด้วยครับ เพราะว่าเขาก็มาช่วยเราเมื่อกี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ วันนี้ เหนื่อยหน่อยแต่ ได้บุญนะเออ นี่โลงแบบดีมากเลยครับ คุณภาพดีมาก เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าโลงศพเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับ เยอะมากครับ เป็นร้อยฮะ ไม่ใช่แค่หน่วยเราหน่วยเดียวนะ มีหลายๆหน่วยนะครับ ที่มารับโลงศพไปช่วยเหลือศพไร้ญาติแล้วก็ผู้ที่ไม่มีปัจจัยต่างๆนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวดู ยังไม่หมดนะครับ ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้นะ ก็ยังยังอีกเยอะเลยอ่ะ อีกเยอะเลยอ่ะ เยอะมากๆครับตอนนี้ ว่าน่าจะยาวเหมือนกันวันนี้ <sighs> เกิงตังหรือยัง <laughs> ใส่ชุดมาซ้อนสอง โอ้โหโคตรร้อน ที่สุดครับวันนี้ เดี๋ยวรอก่อน อ่ะนี่กำลังจะย้ายฝั่งไปอีกฝั่งแล้วครับ แล้วก็นั่นแหละใกล้เสร็จละ ก็วันนี้ก็เป็นบล็อก สั้นๆ เล่นๆ ไม่สั้นๆแล้วแหละผมขี้เกียจตัดแล้วผมน่าจะปล่อยยาวๆไปเลย ก็เนี่ยฮะ วันหยุด วันเสาร์ฮะ เอาเวลามาทำ สาธารณประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับ Atom Moza ครับ คลิปหน้าว่าจะพาไปไหนต่อ ช่วงนี้เห่อไม้กิมบอลก็เลยถ่ายวิดีโอเล่นเยอะหน่อยฮะ ไปนะฮะ เจอกันครับ